สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจนะคะ
สวัสดีค่ะ
ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ พบกับดิฉันนะคะ จีจี้จิตวดีเพ็งมากค่ะ
ดิฉันศกุนตาสาเหลาค่ะ ซึ่งก็เป็นประจำนะคะ
ค่ะ อืม
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ในเวลา
ค่ะ
สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็นค่ะก็พบกับพวกเราได้นะคะ
ใช่
กับทีมข่าวเศรษฐกิจ Daily News ค่ะ ในช่องทาง YouTube นะคะ
อืม
ก็คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปรับชมเราได้นะคะ อ่า เข้าไปที่ อ่า Daily News Live ขีด ที เอส นะคะ ก็สามารถที่จะกดไลค์
ค่ะ
Subscribe เป็นกำลังใจให้เราได้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เราก็จะมาสรุปข่าวของในแต่ละวันเลยเรื่องราวที่มีสาระนะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มเงินในกระเป๋าได้ด้วย แล้วก็ยังเป็นการเตือนภัยต่างๆด้วยนะคะ เพื่อที่จะกลับมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ฟังกันทุกวัน
ค่ะ
ส่วนถ้าพรุ่งนี้ถ้าใครอยากอ่านรายละเอียดอะไรที่ชัดเจนนะคะ ลงลึกเจาะลึกเลยเนี่ย ก็ไปซื้อหนังสือพิมพ์ได้เลยค่ะ สิบ บาท
ค่ะ
ที่แผงหนังสือเลยนะคะ ถอนหนังสือพิมพ์ Daily News
ค่ะ ทั่วประเทศ
เต็มที่
อ่า
ใช่ มีสาระความสาระทุกอย่างนี่คือเยอะมากมาย
ค่ะ
คุ้มค่าแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราไปดูข่าวแรกกันดีกว่านะคะ ก็แบบที่พวกเราเนี่ยทางรายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจนะคะ ได้มีการคุยกันมานานมากแล้ว
ค่ะ
เกี่ยวกับตามติดเขาเรียกว่าเกาะติดเลยดีกว่านะคะ ในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลต่างๆซึ่งคุณต้อมแต่ละครั้งไปเนี่ย
ค่ะ
ถ้าไปโรงพยาบาลเอกชน
อ่า
ถ้าไม่มีประกันชีวิตนี่คุณต้อมแบบใจตุ้มๆต่อมๆเลยไหม
มาก
เวลาจ่าย
ใช่ แค่ป่วยนิดนึงนี่ก็แบบคิดแล้วแบบ
อืม
อืม กี่พันวะอะไรอย่างงี้
ใช่
เนาะ เพราะจาก
ค่ะ
จากที่ในขณะที่แบบว่าของภาครัฐนี่คือค่อนข้างที่จะถูกแล้วก็มีสวัสดิการต่างๆ
อืม ค่ะ อืม
อย่างบัตรทองอะไรต่างๆ
ใช่
แต่ถ้าสมมติว่าอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลือกไม่ได้โรงพยาบาลมันต้องไปที่มันใกล้ตัว
ใช่
ซึ่งถ้าไปเอกชนอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
มันก็ต้องแบบนิดนึงอ่ะ
อืม
ถ้า
ใช่ค่ะบางทีเพราะไม่ใช่แค่อุบัติเหตุอย่างเดียว
ใน
บางทีเนี่ยปวดท้อง
อืม
ท้องเสีย ปวดหัวหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะบางทีเนี่ย
ค่ะ
ถ้าใครไม่มีประกันชีวิตเนี่ย ถือว่าสุ่มเสี่ยงมากเลยนะ
มากเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ก็ก่อนหน้านี้นะคะ ทางของทีมของ Daily News เนี่ย ก็ได้มีการเกาะติด ได้มีการเกาะติดถามทางกระทรวงพาณิชย์เลย
ค่ะ
ในฐานะที่เป็นคนที่ดูแลราคาสินค้ารวมทั้งค่าบริการต่างๆ ว่าจะมีมาตรการยังไงออกมาหรือเปล่า
อ่า
ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็ได้มีการรับรู้กัน
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ออกมาประกาศเลยว่าเตรียมที่จะให้โรงพยาบาลเนี่ยประกาศรายชื่อทั้งยาทั้งอะไรเงี้ยค่ารักษาเท่าไหร่นี่ประกาศให้ คนไข้หรือว่าผู้บริโภคต่างๆเนี่ยได้รู้กันก่อนเลยนะคะ
อ่าได้ตรวจสอบกันชัดเจนเพราะว่าบางทีแบบว่าไปหาหมอมาแล้วแบบเฮ้ยราคารักษาแพงก็ได้ไปตรวจเช็คว่ายาตัวนี้มัน
ใช่ อืม อืม ใช่
มันเกินราคาที่อ่าที่ตั้งไว้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ล่าสุดนะคะ ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็ได้ออกมาบอกเลยนะคะ ว่าตอนขณะนี้มีผู้บริโภคเนี่ยร้องเรียนผ่านทางสายด่วนนะคะ สายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า เข้ามายังกรมการค้าภายในเลยว่า ถึงกรณีการคิดค่ายาแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลของโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ที่มีราคาแพงเกินจริงจำนวน สอง กรณี ซึ่ง สอง กรณีนี้ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็รับที่จะไปดำเนินการต่อไปนะคะ ก็คือการร้องเรียนการเข้ารับรักษาพยาบาลอาการท้องเสียเนี่ยเขาบอกว่ามีการคิดค่าใช้จ่ายนะคะ รวมถึง สามหมื่น บาท
อืม
และก็การร้องเรียนนะคะ ค่ายาแพงจริง ซึ่งตอนนี้กรมการค้าภายในก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ค่ะ
ว่ามีการคิดราคาสมเหตุสมผลหรือเปล่า เพราะว่าหากว่ามีการพบว่าค้ากำไรเกินควรเนี่ย ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะคุณต้อม
ค่ะซึ่งในกรณีของอาการท้องเสียเนี่ยก็เบื้องต้นนะคะก็พบว่าทางโรงโรงพยาบาลเนี่ยมีการคิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็นะคะมีการรักษาเกินจริงอยู่หลายรายการเลยค่ะส่วนกรณียาแพงเนี่ยก็พบว่ามีการคิดราคาแพงกว่าราคาที่จำหน่ายในท้องตลาดจริงซึ่งนะคะจะมีการทาง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
กระทรวงพาณิชย์นะคะก็จะมีการเรียกให้โรงพยาบาลที่ถูกร้องเรียนเนี่ยเข้ามาชี้แจงข้อเท็จจริงต่อไปด้วยนะคะซึ่งหากไม่สามารถชี้แจงได้เนี่ยก็จะ
ค่ะ อืม อืม
ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะโดยนะคะมีโทษตามพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการกรณีค้ากำไรเกินควรเนี่ยก็จำคุกเจ็ดปีปรับนะคะถึง
ค่ะ อืม
หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเลยนะคะหรือว่าทั้งจำทั้งปรับค่ะ
อืม ใช่ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ทางกรมการค้าภายในเนี่ยเขาก็บอกเขาไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ระหว่างการเชิญโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ทั้งหมดเลยเนี่ย เจ็ดสิบ ราย จากจำนวนนะคะ สามร้อยห้าสิบสาม รายนะคะ ก็ดูว่าผลการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยในการส่งข้อมูลการซื้อขายยานะคะ แล้วก็พบว่าตอนนี้มีนะคะ มีการคิดค่ายาแพงเกินจริง ตั้งแต่แพงมาก แพงไม่มากนะคะ จนถึงสูงถึงระดับแพงกว่าปกติเนี่ย สามร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
บางอันก็ ห้าร้อย แปดร้อย ที่สูงสุดเนี่ย เขาบอกว่าสูงกว่า เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เรียกเขามาหารือเลยคือ เจ็ดสิบ รายเนี่ย เรียกเขามาคุยเลยว่าทำไมชี้แจงเหตุผลเลยว่า สาเหตุของการคิดราคายาที่คิดแพงนั้นน่ะมาจากสาเหตุอะไรมีความสมเหตุสมผลหรือเปล่าคะคุณต้อม
ค่ะซึ่งนะคะนอกจากนี้เนี่ยหลังจากนี้ก็ทางกรมการค้าภายในก็จะมีการจัดทำประกาศ
อืม
คณะกรรมการว่าด้วยราคาสินค้าและบริการหรือว่าประกาศกกรนะคะที่จะมีการกำหนดให้ทางโรงพยาบาลเอกชนผู้ผลิตผู้นำเข้าผู้จำหน่ายนะคะต้องมีการแจ้งราคาซื้อขายให้กับกรมการค้าภายในทราบด้วยนะคะถึงราคายาที่นำเข้ามานะคะเพื่อนำราคาเนี่ยไปเผยแพร่บนเว็บไซต์ให้เสร็จนะคะแล้วก็อยู่ระหว่างการนำเสนอให้นางสาวชุติมาบุญยประพัฒน์นะคะก็เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะในอยู่ในฐานะประธานคณะกรรมการว่าด้วยราคาสินค้าและบริการนะคะมีการลงนามก่อนนำไปก่อนนำราชราชราชจิตกะกิจจานุเบกษานี่นะคะ
อืม ค่ะ อืม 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 ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เพื่อที่จะมีผลบังคับใช้นะคะคาดว่าจะลงนามได้ภายในสัปดาห์นี้ค่ะก็เพื่อที่จะให้
อืม ค่ะ
ผู้ป่วยหรือว่าผู้บริโภคต่างๆนะคะก็มีการตรวจสอบ
ค่ะ อืม ค่ะ
ยาได้นะคะเพราะว่าหากที่หากพบว่าราคายาเนี่ยเกินจริงนะคะก็สามารถแจ้งได้หนึ่งห้าหกเก้าค่ะ
อืม อืม ใช่ค่ะในประกาศนี้นะคะเบื้องต้นเนี่ยก็จะกำหนดเลยว่าแจ้งราคายาที่อยู่ในบัญชีเจ็บป่วยฉุกเฉินเลยเนี่ยว่าของเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตเนี่ยมีสิทธิ์ทุกรายที่มีรายการยาที่จำเป็นอยู่นะคะประมาณ
ค่ะ
สามพันแปดร้อยเก้าสิบสอง รายการค่ะจากบัญชียาและรหัสยามาตรฐานของไทยอ่ะที่มีอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่ารายนะคะเพราะถือว่ายาตรงเนี้ยยากลุ่มเนี้ยเป็นยากลุ่มที่มีคนใช้มากแต่ก็ได้เปิดช่องนะคะเพิ่มจำนวนรายการยาที่อยู่นอกบัญชีเพิ่มเติมไว้แล้วซึ่งเรื่องนี้ก็จะต้องมีการแจ้งเปลี่ยนแปลงราคาให้กรมการค้าภายในนะคะรับทราบก่อนนะคะไม่ไม่น้อยกว่าประมาณสิบห้าวันก็คือถ้าสมมุติว่าจะทางผู้ประกอบการโรงพยาบาลเนี่ยจะมีการแจ้งปรับราคาหรืออะไรในกลุ่มนี้นะคะก็ต้องแจ้งกรมการค้าภายในก่อนเลยสิบห้าวันแล้วทีนี้ตรงนี้ทางผู้ประกอบทางผู้บริโภคต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ก่อนที่จะมีการรักษาเพราะว่าเพื่อที่จะไม่เหมือนไม่งั้นนะตกใจตายทุกครั้งเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ <laughs>
บางทีไม่ได้ป่วยไม่ได้ป่วยเจ็บป่วยหนักตายบางทีตกใจเห็นค่ารักษาพยาบาล
ตกใจค่ารักษาพยาบาลอ่า
แต่ละครั้งนี่ถือว่าสูงมากนะคะซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงหรือว่ามีการลงนามแล้วอะไรทุกอย่างที่ชัดเจนแล้วนะคะเดี๋ยวทาง
ค่ะ
ทีมของเศรษฐกิจเดลินิวเนี่ยจะมาชี้แจงให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอย่างละเอียดลึกซึ้งแน่นอนค่ะ
ธุรกิจเดลินิว ค่ะ
ค่ะ
ก็มาที่ข่าวต่อไปนะคะก็ถือว่าเป็นปัญหาใกล้ตัวของเราด้วยนะคะก็นะคะตรงนี้เนี่ยก็เกี่ยวกับภาระ
อืม ค่ะ อืม
หนี้สินครัวเรือนนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยถือว่าสูงมากเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ใช่ อืม
ซึ่งล่าสุดนะคะ นายเชาเก่งชนนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัดนะคะก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยภาระหนี้นะคะของครัวเรือนน่ะก็ค่อนข้างที่อยู่ในระดับสูงเลยทีเดียวนะคะโดยทางคณะกรรมการนโยบายการเงินนะคะหรือกนกนงนะคะก็
ค่ะ อืม ค่ะ
มีความเป็นห่วงมากนะคะโดยเฉพาะ
อืม
ในด้านของสินเชื่อรถยนต์ที่มีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะในช่วงที่ผ่านมาโดยนะคะเชื่อว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็จะยังคงไม่ออกแนวทางในการเข้มงวดมากนักนะคะแล้วก็ยังไม่ไม่รู้ว่า
อืม อืม
และยังไม่รู้มาตรการนะคะที่จะออกมาในรูปแบบไหนนะคะเพราะเศรษฐกิจเนี่ยยังไม่ดีหากจะดำเนินการ
ค่ะ อืม
ดำเนินการดูแลอย่างเข้มงวดเนี่ยอาจทำให้ผู้ประกอบการได้รับผลกระทบนะคะทำให้ธุรกิจแย่ลงนะคะและก็มองว่าทาง
อืม
ทางธนาคารแห่งแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติเนี่ยก็จะมาดูแลในเรื่องของภาระหนี้ต่อรายได้นะคะ
ค่ะ อืม
มากกว่านะคะเนื่องจากไม่สามารถที่จะควบคุมการก่อหนี้ให้เกิดอ่า ไม่ขอโทษค่ะเนื่องจากไม่สามารถควบคุมการก่อหนี้ได้ทุกประเภทสินเชื่อค่ะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมาช่วยกันการควบคุมการก่อหนี้
อ๋อ
ทุกสินเชื่อนะคะ ทุกประเภทของสินเชื่อเลย ซึ่งที่ผ่านมาเรื่องนี้นะคะ เรื่องของสินเชื่อรถยนต์เนี่ยก็เป็นที่จับตากัน เพราะว่าอยู่ดีๆก็มีการพุ่งขึ้นเยอะ
อ่า
แล้วก็เริ่มบางทีก็เริ่มที่จะมีหนี้แล้ว
ค่ะ
หนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ เอ็น พี แอล อะไรเนี่ยเริ่มมาบ้างแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้ที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้หารือนะคะร่วมกับธนาคารพาณิชย์ในเรื่องการดูแลภาระหนี้ต่อรายได้นะคะ มาสักระยะหนึ่งแล้ว ก็ตอนนี้มีแนวทางแนวคิดเลยนะคะว่า อยากที่จะออกให้ใช้เป็นมาตรฐานเดียวกัน แล้วก็มีการกำหนดการก่อหนี้เลยว่าไม่ให้เกินเท่าไหร่ต่อรายได้นะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้แต่ละธนาคารเนี่ยจะมีเกณฑ์ในการดูแลความเสี่ยง แล้วก็การปล่อยสินเชื่อเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็รวมทั้งนิยามของแต่ละแห่งเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปเลยก็เลยทำให้ หากว่ามีการออกมาเป็นมาตรฐานเดียวกันเลย ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก
ค่ะ
เพื่อที่จะไม่ให้ลูกหนี้เนี่ยก่อหนี้เกินกำลัง อย่างเช่นถ้าธปทเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยนี้นะคะ ขีดเส้นไว้เลยว่าไม่ให้เกินระดับไหน ธนาคารจะก็จะปล่อยกู้ได้ไม่เกินระดับนั้น และผู้ก่อและผู้กู้เนี่ยก็จะก่อหนี้ได้เท่านี้นะคะ เพราะหากภาระหนี้มากเกินไปเนี่ยก็จะกระทบกับทุกอย่างเลย เพราะเวลาที่บางทีเนี่ยผู้บริโภคมีหนี้ปุ๊บ
อืม
ก็จะไปก่อหนี้กู้หนี้ยืมสินของ
ค่ะ
นอกระบบเข้ามาจ่ายกับในระบบแล้วบางทีพวกนั้นดอกเบี้ยก็จะสูงมาก
ค่ะ อ่า
มันก็จะกลายเป็นงูกินหางไปเรื่อยๆมันก็จะยิ่งก่อหนี้กันเข้าไปใหญ่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ตรงตรงนี้เองเนี่ยคุณเชาก็บอกว่านะคะถ้ามีการอ่าถ้าชาติเนี่ยมีการออกกฎเกณฑ์เข้มงวดในการคุมเงินกู้เนี่ยมากเกินไปเนี่ยทั้งทั้งที่ขณะนี้เนี่ยทางเศรษฐกิจเศรษฐกิจไทยเราเองเนี่ยก็ยังไม่ดีก็จะยิ่งทำให้แย่ลงซึ่งก็จะมีส่วนทำให้อ่าเกิดเกิดหนี้ครัวเรือนสูงขึ้นไปอีกนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งในภาพรวมนะคะสินเชื่อของธนาคารพาณิชย์ตอนนี้ในไตรมาสแรกนะคะก็คือเดือนมกราคมกุมภามีนาเนี่ยก็เติบโตไม่ค่อยสูงมากส่วนใหญ่ก็มาจากธุรกิจรายใหญ่เนี่ยนะคะหลังจากที่สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยก็มีการคืนวงเงินกู้กันจำนวนมากนะคะแล้วก็จะมีการขยายตัวเร่งอีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายปีซึ่งตอนนี้นะคะสินเชื่อที่ขยายตัวดีอยู่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายย่อยก็เช่นสินเชื่อที่อยู่อาศัยในไตรมาสแรกเนี่ยจากมาตรการ แอล ที วี นะคะแล้วก็มีสินเชื่อบัตรเครดิตสินเชื่อบุคคลแล้วก็ในช่วงส่วนช่วงไตรมาสสองนะคะก็จะเป็นฤดูฝนทำให้สินเชื่อเนี่ยก็อาจจะชะลอลงบ้างเพราะว่าผลผลิตเนี่ยออกมาไม่มากการค้าก็ไม่ค่อยดีไม่คึกคักเท่าไหร่และส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นผลมาจากมีช่วงปิดภาคเรียนด้วย
ค่ะ
ส่วนธุรกิจขนาดใหญ่นะคะก็ยังรอความชัดเจนทางการเมืองอยู่แล้วก็ปัจจัยต่างๆที่ยังมีความเสี่ยงก็เลยทำให้การลงทุนเนี่ยก็คือจะชะลอไปด้วย
อืมค่ะตรงนี้เองเนี่ยทางสมาคมธุรกิจเช่าซื้อไทยนะคะอ่าคุณธีรชาติจิระจรัสพรนะคะประธานสมาคมธุรกิจเช่าซื้อไทยเนี่ยก็ออกมาบอกว่านะคะได้มีการเตรียมเข้าไปพบนะคะเข้าไปพบเพื่อพูดคุยกับทางแบงก์ชาตินะคะถึงสถานการณ์ในด้านของสินเชื่อรถยนต์นะคะหลังจากที่อ่าคุณธีรชาติเนี่ยเข้ามารับตำแหน่งนะคะประธานสมาคมธุรกิจเช่าซื้อไทยคนใหม่ซึ่งหลังจากที่แบงก์ชาติเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ เยอะ
หลังจากที่ได้มีการพบนะคะกับแบงก์ชาติเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณการเร่งตัวของสินเชื่อนะคะแล้วก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นะคะมีหนี้ครัวเรือนเนี่ยขยายตัวอย่างเร็วนะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะโดยวิสัยทัศน์และก็การส่งและโดยวิสัยทัศน์และจะส่งเสริมให้สมาชิกปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับนะคะจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพธุรกิจเช่าซื้อเช่นเกอ่าก
ค่ะ อืม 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 อืม
เกณฑ์การคุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินนะคะตามนโยบายของแบงก์ชาติเนี่ยแล้วก็ลดปัญหาบริการเช่าซื้อในเรื่องของการให้วงเงินเกินหลักประ
อืม
หลักประกันด้วยค่ะ
ใช่ค่ะก็ถือว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตาต่อไปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลธนาคารพาณิชย์ทั้งหมดเลยนะคะจะมีการส่งสัญญาหรือจะมีการออกมาควบคุมสินเชื่อในตัวนี้หรือเปล่านะคะข่าวนี้เราก็จบเบรกแรกกันแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาพบกับเบรกที่สองมีสกู๊ปอะไรที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พบกับหลากหลายเรื่องราวเศรษฐกิจซึ่งเราจะมากระทอกข่าวเด่นประเด็นร้อนถกทุกปัญหาเรื่องใกล้ตัวกับทีมข่าวตัวจริงเสียงจริงจากโต๊ะข่าวเศรษฐกิจหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ในรายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทาง YouTube Live ช่อง Daily News Live ที เอช อย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ พบกับหลากหลายเรื่องราวเศรษฐกิจซึ่งเราจะมากระทอกข่าวเด่นประเด็นร้อนถกทุกปัญหาเรื่องใกล้ตัวกับทีมข่าวตัวจริง จากโต๊ะข่าวเศรษฐกิจหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ในรายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทาง YouTube Live ช่อง Daily News Live ที เอช อย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ
ค่ะ เราก็กลับมาพบกับเบรกที่สองกันนะคะ ธุรกิจส่วนใหญ่แล้วเนี่ยธุรกิจในประเทศเราเนี่ย
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าให้คุณต้อมคิดเนี่ย ธุรกิจไหนที่คุณต้อมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยมีชื่อเสียงและดังมากเลย
ถ้าธุรกิจเหรอคะธุธุรกิจท่องเที่ยวอาหารถือว่าเป็นของขึ้นชื่อแล้วก็อ่าพวกหัตถกรรมต่างๆนะคะที่เกี่ยวกับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
ของไทยสินค้าไทย
<coughs> ใช่ค่ะ ล่าสุดเลยนะคะ เนี่ยเขาบอกว่าธุรกิจอาหารของบ้านเราเนี่ยจะได้รับรางวัลนะคะ
ค่ะ
ก็คือมีการประกาศมาแล้วได้รับรางวัล
อืม
เขาบอกว่าชื่อเก๋ๆนะเหมือนเป็นออสการ์อาหารของโลก
อ๋อค่ะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่า
ใช่ อันนี้ถือเป็นครั้งแรกเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ส่งในนามของบริษัทเอกชน
อ๋อค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะ คุณสุทธิพงศ์ค่ะ สุริยะนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทขาบสไตล์นะคะ จำกัด ผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตของจังหวัดบึงกาฬเนี่ย ก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะ ออก ได้ออกมาพูดเรื่องราวที่น่าสนใจมาก ก็บอกว่า
ค่ะ
ตอนนี้นะคะ ทางขาบสตูดิโอเนี่ย ซึ่งเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจออกแบบอาหารและการเกษตรนะคะ ก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยเลย ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะ บนเวทีออสการ์อาหารโลกหรือว่ารางวัลกูมองอวอร์ดนะคะ
ค่ะ
ของประเทศฝรั่งเศสเนี่ย เขาก็บอกว่าไทยได้รับรางวัลนี้นะคะ ก็คือเป็นประเภทรางวัลตำราอาหารพื้นถิ่นที่เกี่ยวข้องกับวิถีชุมชนค่ะ ซึ่งวันที่ สาม กรกฎาคมนี้ทางข่าวสตูดิโอจะเดินทางไปรับรางวัลบนเวทีดังกล่าวนะคะ พร้อมกับรอลุ้นรางวัลอื่นๆอีก สี่ รางวัลเลยที่ตอนนี้มีชื่อเข้าชิงรางวัลเลยนะคะ ซึ่งก็อย่างเช่นรางวัลด้านภาพลักษณ์องค์กร รางวัลอาหารเช้า หรือว่ารางวัลด้านเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ และก็เครื่องดื่มทั่วไป แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยที่ร่วมลุ้นเลยนะคะ คือรางวัลด้านเครื่องดื่มกาแฟค่ะคุณต้อม
ค่ะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็คุณสุอ่าสุทธิพงศ์นะคะบอกว่ารางวัลที่ได้มาเนี้ยก็ได้มีการประกาศผลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
โดยทางบริษัทอ่าสตูขาบสตูดิโอเนี่ยก็ ได้มีการส่งผลงานไปประกวดในฐานะของเอกชนเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะที่ไทยเราเองเนี่ยได้อันดับหนึ่งของโลกนะคะในรางวัลอาหารพื้นถิ่นในรสชาติของบุรีรัมย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มา ซึ่งถือว่าตรงนี้นะคะได้มาจากทั้งหมดที่มีการส่งประกวดไปประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ประเภทสาขาใน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกเลยค่ะ
อืม
โดยรางวัลนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยเรานะคะที่ได้รับ แล้วก็ยังถือว่าเป็นการเปิดมิติใหม่ที่ไม่ใช่เพียงแค่อาหารไทยที่จะเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกแต่จะกลายเป็นเรื่องของอาหารพื้นถิ่นชุมชนนะคะที่คนจากทั่วโลกเนี่ยก็ได้รับรู้นะคะ
อืม
แล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ย
ค่ะ
อาหารพื้นถิ่นเนี่ยก็เป็นจะเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งนะคะที่จะช่วยให้ชาวบ้านเนี่ยหลุดพ้นจากความจนได้อีกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งการส่งเข้าประกวดรางวัลดังกล่าวนี้นะคะ ทางขับสตูดิโอเนี่ยก็ได้ร่วมกับชุมชนแล้วก็หน่วยงานภาครัฐเลยนะคะ ในการที่เขาไปหาอย่างเงี้ย ก็คือเขาก็จะไปดูเลยค้นหาหมู่บ้านต้นแบบเลยในพื้นที่ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
โดยเฉพาะในภาคอีสานนะคะ เพื่อที่จะจัดทำอาหารพื้นบ้านขึ้นมานะคะ ที่ผ่านการตกแต่งดีไซน์หน้าตาสีสันให้สวยงามนะคะ ซึ่งหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยก็จะมีการทำเมนูอาหารจากอาหารคาวสี่อย่าง ที่เห็นในรูปนี้ไม่ใช่ว่าที่ไปได้รับรางวัลนะคะ อันเนี้ยก็คือเขาบอกว่าเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการที่จะไปทำอาหารพื้นถิ่น เวลาที่เขาตกแต่งหรือเวลาอะไรเงี้ยเขาจะทำยังไงบ้าง อันนี้ออกมาให้เป็นตัวอย่างนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยก็บอกว่าหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยก็จะมีการทำอาหารเลยค่ะ อาหารคาวสี่อย่าง อาหารหวานหนึ่งอย่างนะคะ แล้วก็ใช้วัตถุดิบที่มีภายในพื้นถิ่นก็อย่างเช่นข้าวเหนียวดำหรือว่าไก่ดำนะคะ มาทำเป็นเมนูท้องถิ่นทั่วไปตามแบบฉบับของชาวบ้านเลย ก่อนที่จะรวบรวมเป็นตำราหนังสือนะคะ เพื่อที่จะเป็นการทำการโปรโมทให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาเห็นแล้วก็เดินทางเข้าไปเที่ยวหมู่บ้านนั้นๆ เพื่อไปชิมแล้วก็เปิดประสบการณ์ให้กับอาหารชุมชน ก็เหมือนตอนนี้ที่รัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะให้เร่งของท่องเที่ยวเมืองรองกันนะคะ
ค่ะก็อาหารก็ถืออาหารพื้นถิ่นเนี่ยก็จะถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าไปนะคะในในเมืองรองแล้วก็ชุมชนต่างๆนะคะ
อืม อืม ใช่ ใช่ค่ะ อืม
โดยที่ใช้ตัวอาหารเนี่ยค่ะดึงดูดนะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยคุณสุทธิพงษ์เนี่ยก็ยังบอกอีกว่านะคะหลังจากที่ได้รับรางวัลนี้มาแล้วเนี่ยก็อยากให้ทางรัฐบาลหลายๆหน่วยงานเนี่ยเข้ามาร่วมมือกันต่อยอดในเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมให้ประเทศไทยเราเองเนี่ยเป็นจุดมุ่งหมายของการเดินทางท่องเที่ยวในเชิงอาหารที่สามารถสร้างรายได้ลงไปถึงชาวบ้านและก็ชุมชนเล็กๆในทั่วประเทศค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม
โดยนะคะอาจจะนำเอาโลโก้นะคะที่ได้รับรางวัลเนี่ยก็ไปใช้สนับสนุนชุมชนเพื่ออ่าอย่างเช่นนะคะทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าทททหรือว่าสำนักงานททท
ค่ะ อืมค่ะ
ต่างประเทศเนี่ยก็ได้เชิญชวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเข้ามาทดลองชิมอาหารถิ่นหรือทำสื่อประชาสัมพันธ์เผยแพร่สู่สาธารณชนต่อไปด้วยค่ะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีให้กับประเทศไทยนะคะเพราะอาหารไทยเนี่ยก็ไม่ใช่แค่อาหารหลักๆหรือต้มยำกุ้งหรือผัดไทยอะไรที่มีชื่อเสียงแล้วตอนนี้อาหารพื้นถิ่นของแต่ละพื้นที่ในประเทศเนี่ยก็จะเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวเราไปดูสกู๊ปกันดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อวันเสาร์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า
ก็วันวิสาขบูชาคุณต้อมได้ไปทำบุญมาหรือเปล่า
ไปมาค่ะ
อืม
ก็ถือว่าคนนี้ให้ความสนใจในการทำเข้าวัดทำบุญเป็นจำนวนมากนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วเดี๋ยวนี้นะคะ การเข้าวัดทำบุญหรือบางทีเนี่ยเราทำบุญต่างๆ บางคนก็จะนำใบอนุโมทนาบัตรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปเพื่อที่จะไปลดหย่อนภาษี บางคนก็ลืมกันบ้าง
อืม
หรือยังไงกันบ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้นะคะเขาบอกทำบุญยุค สี่จุดศูนย์ เนี่ย การทำบุญต่างๆ หรือขอใบอนุโมทนาบุญต่างๆ เนี่ยมีรูปแบบใหม่ที่น่าสนใจแล้วนะคะ
ค่ะ
เราไปติดตามจากสกู๊ปนี้ค่ะ
ใครหลายคนอาจกำลังประสบกับปัญหาความวุ่นวายในการเก็บเอกสารต่างๆ โดยเฉพาะเอกสารที่จะต้องนำไปเป็นหลักฐานในการขอคืนภาษีกับกรมสรรพากร ใบอนุโมทนาบัตรจากเงินบริจาคที่ศาสนสถานต่างๆ ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนต้องเก็บไว้ เพราะชาวพุทธชอบเข้าวัดทำบุญ เนื่องจากเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ทำให้ใจสงบสุข จากเดิมเวลาเข้าวัดทำบุญก็ต้องพกแบงค์เล็กแบงค์น้อยเอาไว้สำหรับหยอดตู้ แต่บางครั้งก็มีปัญหาก็คือลืมกดเงิน หรืออาจไม่มีเศษสำหรับทำบุญในจำนวนที่ต้องการ ปัจจุบันกรมสรรพากรได้ร่วมกับสถาบันการเงิน เกิดบริการระบบบริจาคเงินอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-donation โดยบริจาคเงินได้โดยไม่ต้องพกเงินสด และที่สำคัญหากวัดไหนรับบริจาคเงินแล้ว สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ ก็ไม่ต้องเก็บหลักฐานรูปแบบกระดาษมาให้เจ้าหน้าที่อีกต่อไป หากบริจาคผ่าน e-donation การบริจาคจะทำได้ทั้งสถานศึกษา ศาสนสถาน วัด โรงพยาบาล และองค์กรสาธารณกุศลอื่นๆ ซึ่งในวันนี้ทีมข่าวเศรษฐกิจจะพาทุกท่านไปดูกันค่ะว่า การบริจาคเงินผ่าน คิว อาร์ Code หรือที่เรียกว่า e-donation แบบลดหย่อนภาษีนั้นทำได้อย่างไร ขั้นตอนแรก เราจะต้องเปิด Mobile Banking ค้นหาการบริจาคเงินผ่าน คิว อาร์ Code ที่มีคำว่า e-donation และมีชื่อบัญชีหน่วยรับบริจาค ที่ต้องเป็นชื่อวัด มูลนิธิ โรงเรียน โรงพยาบาล แต่ต้องสังเกตนะคะว่าจะต้องไม่เป็นชื่อบุคคล ต่อมาผู้บริจาคต้องแสดงความประสงค์บนระบบการโอนเงินของธนาคาร ให้ส่งข้อมูลให้กรมสรรพากร เพื่อใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี นอกจากนี้ ผู้บริจาคสามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลหลังการบริจาคแล้ว สอง วันทำการ ได้ที่เว็บไซต์กรมสรรพากร ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ซึ่งจะใช้รหัสผ่านเดียวกับรหัสการยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้ผ่านอินเทอร์เน็ต ที่สำคัญการทำบุญในรูปแบบต่างๆ ไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆด้วยนะคะ เห็นไหมล่ะคะ ว่าการทำบุญทำได้แสนง่าย ไม่ต้องมีเงินสด ลดปัญหาเงินหาย รวมถึงตู้บริจาคเงินไม่โดนขโมยด้วยค่ะ แถมได้บุญและยังได้ลดหย่อนภาษีอีกด้วย ทีมข่าวเศรษฐกิจเดลินิวส์รายงาน
ค่ะถือว่านะคะเป็นเรื่องที่อ่าง่ายๆขึ้นนะคะสำหรับการทำบุญของเรานะคะหลังจากนี้ค่ะ
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ เพราะว่าบางคนก็ชอบทำใบอนุโมทนา
อ่า
อนุโมทนาบัตรบางทีก็ทำหายบ้างหรืออะไรบ้าง แต่ตอนนี้เขาก็มียุคใหม่แล้วสามารถสแกน
ค่ะ
คิว อาร์ Code แล้วก็ทำบุญกันได้เลยนะคะ
จ่าย ค่ะ
จะได้จิตใจผ่องแผ้วสดใสนะคะ
อ่า
เราไปนี่วันนี้วันหยุดก็เลยอาจจะไม่มีตลาดเงินแล้วก็ไม่มีของตลาดหุ้น
ค่ะ
เพราะวันนี้หยุดทำการนะคะ
อยู่เฉยๆค่ะ
ก็เลยมีแต่แต่ว่าตลาดสดเรายังเอามาฝากกันอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะตรงนี้วันนี้นะคะราคาผักผลไม้เนื้อสัตว์นะคะในตลาดกรุงเทพนะคะก็อ่ายอดฟักแม้วนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ
ค่ะ อืม
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทเห็ดนางฟ้าอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทแก้วมังกรเนื้อขาวเบอร์กลางนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบห้าถึงสี่สิบบาทค่ะมังคุดมันเบอร์เล็กนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ
อืม
สามสิบห้าถึงสามสิบแปด บาทค่ะซี่โครงหมูอยู่ที่กิโลกรัมละ
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทค่ะ
อืม
ส่วนปีกบนไก่นะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ แปดสิบถึงแปดสิบห้า บาทค่ะ
อืม ค่ะ ก็ครบถ้วนกันทุกประเด็นค่ะ พรุ่งนี้ก็ไปรอดู
ค่ะ
มีที่ยังมีการประชุมครม.กันอยู่นะคะ ของยังรัฐบาลยังเป็นรัฐบาลนี้อยู่
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดีกว่าว่าพรุ่งนี้จะมีประเด็นอะไรบ้างที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับของตัวเรากันบ้างนะคะ
ค่ะ
ก็จะคุณเหมือนเช่นเดิมค่ะ คุณวัศวัฒน์ โอทวีก็จะมาฝากคุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะ
ค่ะ
เราสองคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ